เอาเลยค่ะถึงช่วงเวลาสำคัญของเราแล้วในวันนี้ที่บอกกันไปว่าเราจะมาพูดคุยกับหนุ่มเต๋าเศรษฐพงศ์กันนะคะหรือว่าหนุ่มเต๋า เอ เอฟ นะคะหนุ่มตัวเล็กน่ารักค่ะมีเสน่ห์คนนี้เป็นนักร้องนักแสดงหนุ่มดาวรุ่งเลยทีเดียวนะคะเชื้อสายเวียดนามกาฬสินธุ์แล้วก็มีดีกรีความสามารถมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร้องเพลงเป็นนักแสดงนะคะจะบทบาทไหนก็ทำเอาสาวๆเนี่ยหลงไหลจนมีแฟนคลับติดตามเพียบเลยทีเดียวและล่าสุดค่ะกับผลงานที่ถือได้ว่าได้รับการตอบรับดีมากกับละครเรื่องสุดแค้นแสนรักเออเชื่อว่าหลายๆคนคงจะได้ติดตามกันนะคะในบทบาทของผู้กองปวริศนั่นเองนะเป็นหนุ่มในเครื่องแบบถือได้ว่าเรียกเรตติ้งจากแฟนคลับได้เป็นกองเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเห็นผู้กองรูปหล่อขนาดนี้แหมอยากจะทำความผิดบ้างแล้วเนี่ยแต่ความแซ่บบอกเลยค่ะของหนุ่มเต๋ายังไม่หมดเพียงแค่นี้เพราะว่ายังมีอีกหลายๆเรื่องราวรวมถึงซิงเกิลใหม่ที่มาฝากกันด้วยนะคะกับซิงเกิลล่าสุดที่มีชื่อว่าไม่มีความจำเป็นค่ะเพลงใหม่จากหนุ่มเต๋าสดๆร้อนๆเลยก็ว่าได้นะคะเอาละค่ะวันนี้เราชาวเฟรชจะได้มาพูดคุยกันกับหนุ่มเต๋าพร้อมแล้วทักทายเต๋ากันเลยตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะเต๋า
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่มิงครับ
อ่าสวัสดี
สวัสดีชาวชลบุรีทุกท่านเลยครับ
สวัสดีค่ะ อาจตื่นเต้นนิดนึงได้คุยกับหนุ่มหล่อด้วยอ่ะวันนี้ <laughs> นะ
<laughs> เมื่อกี้ปูถ้าผมหล่อเลยครับ
ใช่ไหมเออแบบว่าโปรไฟล์มาดีมากเลยเอ้ยแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเออนะ
ฟังอยู่เมื่อกี้โอ้โหดูโอ้โหสาวดูเท่มากเลย ขอบคุณมากครับผมพี่มิง
อ่ะนะคะเดี๋ยวให้เต๋าเนี่ยทักทายคุณผู้ฟังชาวเฟรชชลบุรีกันก่อนนะคะ
สวัสดีครับชาวเฟรชชลบุรีนะครับผมเต๋าเศรษฐพงษ์เพียงพอครับผมหรือว่าเต๋า เอ เอฟ นะครับก็วันนี้จะมาฝากซิงเกิลใหม่ครับล่าสุดเลยครับของเต๋าชื่อเพลงว่าไม่มีความจำเป็นครับ
อืมเดี๋ยวเราได้มาพูดถึงเพลงนี้กันอย่างแน่นอนนะอ่ะตอนนี้สบายดีนะคะ
สบายดีครับสบายดีมากเลยครับ
อัปเดตเรื่องประจำวันก่อนตอนนี้มีงานเยอะไหมเอ่ย
ช่วงนี้ก็ดีขึ้นครับจากที่ถ่ายละครเจ็ดวันก็เหลือสี่วันครับ
โอ้หนักหน่วงมากเลยทีเดียวแต่ละวันนี่มีมีถ่ายละครแล้วก็มีทำอย่างอื่นอีกไหม
แล้วก็ นี่ครับก็มีโปรโมทเพลงครับแล้วก็ อ่าเดี๋ยวจะเปิดเทอมแล้วนะฮะประมาณกลางเดือนนี้ก็เดี๋ยวต้อง
อืม
ต้องหาเวลาไปเรียนด้วยครับผมแล้วก็อ่าถ่ายละครสองเรื่อง
อืม ก็คือทำงานด้วยเรียนด้วยว่างานเหอะงานเพลงอีกงานละครอีกโอ้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ใช่ใช่ใช่ครับ
เนาะ อ่ะหลายคนคงทราบกันแล้วนะคะว่าเต๋าเนี่ยมาจากเวที เอ เอฟ เลยใช่ไหมนี่คือเวทีจุดเริ่มต้นของเต๋าเลยใช่ไหม
จุดเริ่มต้นเลยครับใช่ครับ
จุดเริ่มต้นมาจากที่ตรงนี้เลยเนาะอ่ะวันนี้แน่นอนเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่องราวของหนุ่มเต๋าให้แฟนๆชาวชลบุรีได้ฟังกันแล้วก็เต๋ามีผลงานเพลงล่าสุดมาฝากกันด้วยชื่อเพลงว่าอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ ไม่มีความจำเป็นครับ
ไม่มีความจำเป็นแต่ก่อนจะพูดถึงเพลงไม่มีความจำเป็นนี่ค่ะถามก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้มีผลงานเยอะมากให้แฟนๆได้ฟินกันตลอดเลยนะทั้งเรื่องของการร้องเพลงงานละครแล้วก็ละครเวทีด้วยใช่ไหมคะ
ฮะ ครับผม
มีอะไรบ้างคะเต๋าตอนตอนนี้
เอาที่ผ่านมาหรือว่าตอนนี้ครับ
เอาเอาที่ผ่านมาก่อนดีกว่าเออ
อ่าที่ผ่านมาในปีนี้แล้วกันนะครับ
อ่ะฮะ
ก็จะมีมี อ่าละครสุดแค้นแสนรักทางช่องสามนะครับผมที่เพิ่งพูดไปนะครับแล้วก็
อืม
อ่ามีละครเวทีวันทอง The Musical นะครับผมแล้วก็มีไปรับเชิญซิทคอมบ้าง
ค่ะ
แล้วก็ร้องเพลงประกอบซิทคอมด้วยครับ
อืม เฮ้ยเยอะมากเลย
แล้วก็ มีเป็นพิธีกรด้วยตอนนี้
<laughs> อ๋อพิธีกรด้วยอ่านะคะ
ทำพิธีกรแล้วครับรายการ The First นะครับเป็นรายการท่องเที่ยวต่างประเทศที่เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยพาไปสถานที่ที่แบบ first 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 คือแบบไม่มีใครไปมาก่อนแล้วก็เราจะเจาะลึกกว่านั้นในสถานที่ที่คุณเคยไปครับ
อืมก็คือทำหลายด้านมากเลยทั้งงานละครงานพิธีกรงานร้องเพลงแต่ละอย่างเนี่ยแตกต่างกันไหม
ฮะ แตกต่างมากครับเพราะว่า
ความยากง่ายอืม
ร้องเพลงกับพิธีกรจะคล้ายๆกันหน่อย
อืมค่ะ งานแสดง
เพราะเป็นตัวของตัวเอง
อ่าแล้วงานแสดงอ่ะ
แต่การแสดงเราต้องสวมบทบาทเป็นคนอื่น
อืม
ซึ่งมันก็จะจะแตกต่างกันในการที่เราแสดงออกมาใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้าอย่างพิธีกรเราก็เป็นตัวเองได้อย่างธรรมชาติเลยก็คือขายตัวครับขายตัวเราเองแต่ว่าพอร้องเพลง ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งในการโชว์เป็นรูปแบบในการโชว์ละ
อ่า
แล้วก็ละครก็จะเป็นการแสดงละครเวทีก็อีก
อีกอย่างหนึ่งอ่านะคะ
เป็นการแสดงอีกเหมือนกัน ใช่ครับ
ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยอืมอ่ะ
ก็จะจะ อ่าค่อยๆไปครับเพราะตอนนี้มือใหม่อยู่ทุกด้านฮะค่อยๆเรียนรู้กันไปฮะ
โอ้ยแต่ว่ามาก มากความสามารถมากเลยอ่ะทั้งหมดที่พูดมาทั้งการแสดงละครละครเวทีร้องเพลงหรือว่าอะไรนะพิธีกรเนี่ยเต๋าชอบอันไหนมากกว่ากัน เอาที่ชอบที่สุดนะมีไหม
ชอบที่สุดแหละครับชอบที่สุดคงเป็นร้องเพลงฮะ
อืมแน่นอนนะเราจุดเริ่มต้นจากตรงนี้เนาะอ่ะค่ะ
ร้องเพลง การแสดงอะไรเงี้ยฮะพิธีกรนี่ยังใหม่มากเพิ่งได้ทำไม่กี่เทปเองอะไรเงี้ยครับ
อ่ะลองลงมา ใช่ไหม อย่างก็ต้องติดต้องติดตามกันนะสำหรับเอ่อในเรื่องราวใหม่ๆของเต๋าด้วยนะแล้วตอนนี้มีผลงานละครให้ติดตามกันหรือยังคะ
ครับ ก็มีครับเพิ่งออนไปเมื่อวานตอนแรกฮะ
อืม
ชื่อเรื่องว่า I Want to be ซุปตาวันหนึ่งจะเป็นซุปตาครับผมก็ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับผมก็ออนทุกวันจันทร์อังคารสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมก็จะมี มี นักแสดงนะครับมีดีเจพุทธนะครับมีพี่วุ้นเส้นมียิปโซแล้วก็มีเต๋านะครับแล้วก็มีนักแสดงอื่นๆอีกมากมายเลยครับก็
อืม
สามารถติดตามได้มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ romantic comedy นะครับแล้วก็ฮาฮาฟินฟินกันไปอะไรเงี้ยคลายเครียดคลายเครียด
อืมนะก็คือผลงานล่าสุดเลยที่เพิ่ง
ครับ
on air ไปเมื่อวาน
ใช่ครับเดี๋ยววันนี้ on อีกครับสองทุ่ม
นะ เอาวันนี้อีกนะอาติดตามกันก็แล้วกันสำหรับใครที่ชอบงานแสดงของเต๋าพูดถึงงานแสดงมาพอสมควรแล้วมาเข้าเรื่องของซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเต๋ากันดีกว่ากับเพลงที่มีชื่อว่าไม่มีความจำเป็นเออไม่มีความจำเป็นอะ
ใช่ครับ ครับ จำเป็นครับ
เออเพลงนี้เป็นเพลงช้าเนาะ
เป็นเพลงช้า
นะคะให้เต๋าพูดถึง
ช้าอารมณ์
พูดถึงความพิเศษของเพลงนี้ให้แฟนๆได้ฟังกันหน่อยว่าเป็นยังไงเอ่ย
ความพิเศษของเพลงนี้นะครับก็โอ้โหอย่างแรกเลยก็คือได้ผู้ ผู้แต่งเพลงนะฮะโปรดิวเซอร์มือทองมาแต่งเพลงให้
อืม
มาทำเพลงให้ก็พี่แม็กซ์ลันนะครับและที่สำคัญคือ เราได้ใส่ความเป็นตัวเองลงไปด้วยแล้วก็ผสมกับความเป็น อ่าสไตล์เพลงของพี่แม็กลงไปด้วยแล้วก็เป็นอีก
อืม
ก็เป็นอีกแนวเพลงหนึ่งที่ที่ ไม่ได้ฟัง เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ฟังผมร้องแบบนี้มาสักพักแล้วเพราะว่า อ่าส่วนใหญ่จะเป็นป๊อปร็อกก็ส่วนใหญ่
ป๊อปร็อกส่วนใหญ่อันนี้เป็นป๊อปแบบช้าๆเจ็บปวด
จะหนักๆขึ้นมาหน่อยแต่นี่ก็จะเป็นเป็นป๊อปแบบ อ่ะเน้นอารมณ์
อืมหนักหน่วง
ด้วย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 เนื้อหาของเพลงด้วยด้วยตัว sound ของเพลงด้วย
sound อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ ambient sound ใช่ไหมคะ
แต่เป็น sound ก็เป็น sound แบบเสียงที่ อ่าอธิบายไงดีฮะ
เหมือน อาร์ แอนด์ บี อย่างนี้ป่ะหรือเป็นแบบ
ไม่ไม่ใช่ไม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 ่เกี่ยวกับ อาร์ แอนด์บีครับมันแบบ sound ambient ที่แบบตอนปล่อยออกมาตอนตอนแรกๆอะฮะ
ไม่เหมือนใช่ไหมอื ม อ๋อตอนแรกๆใช่ไหมเออฟังแล้วเหมือนแบบเหมือนเป็นคำพูดเหมือนคำบรรยายอะใช่ไหมประมาณนั้นหรือเปล่า
ใช่ใช่ฮะ ประมาณประมาณนั้นครับผม
อ่านี่ค่ะ
แต่ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจศัพท์เทคนิคเท่าไหร่นะฮะ
แน่นอน <laughs> นะแต่ว่าเอ้ยถึงไม่เข้าใจแต่ว่าแสดงออกมาได้ดีมากเลยคือเริ่มต้นเนื้อเพลงมาเป็นเหมือนคำบรรยายว่าเอ้ยฉันเจาะลึกเพลงนี้นะเธอต้องฟังอะไรอย่างนี้
ใช่ครับเพราะจริงๆก็วางก็พี่แม็กเขาเป็นคนวางวางตลอดตอนแรกๆก่อนจะมาเป็นแบบนี้ได้ก็ผ่านมาหลาย demo เหมือนกันนะครับ
อืมนะคะ
นะฮะ
ซึ่งแน่นอนว่าเต๋าสามารถเขียนอารมณ์มาเต็มๆเลยของความเจ็บปวดของผู้ชายคนหนึ่งที่หมดความหมายไม่มีความจำเป็นกับชีวิตของใครคนหนึ่งอีกต่อไปแล้วนะทำยังไงถึงเข้าอารมณ์เพลงนี้ได้ดีหรือว่ามีประสบการณ์มาก่อน
จริงๆแล้วมันมัน ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะผ่านการอกหักมาแล้วบ้างแต่มันจะอยู่ที่อกหักประมาณไหนโดนมาแบบไหนอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
ด้วยความรู้สึกของเนื้อหาเพลงเนี้ยพอมันอ่านแล้วมันก็เข้าใจครับพี่
อืม
พอมันอ่านเราก็รู้แล้วว่าต้องแบบถ้าเป็นเราเราก็มาเปรียบเทียบว่าถ้าเป็นเราเราจะรู้สึกยังไง อ่าก็จะมาเปรียบเทียบ
อืม
ก็คือแบบว่าก็ แต่ก็ต้องอินกับมันก่อนอะไรเงี้ยว่าแบบ
อินกับมันก่อนอ่านเนื้อเพลงเข้าใจจึงอินอืม
แต่ว่าอินก็อินอินเป็นของแบบฉบับของเรานะถ้าเป็นเราเราจะเป็นแบบแบบไหนอะไรเงี้ย
อืมถึงสื่อออกมาเป็นเต๋าได้เต็มตัวเลย
ซึ่งพอเราอินปุ๊บเนี่ย พอเราอินปุ๊บเราก็จะรู้ว่า เออเท่านี้เราอยากพูดแบบนี้นะเท่านี้เราน่าจะพูดแบบนี้เท่านี้
อือหือ
ขอตรงนี้นิดนึงนะอะไรเงี้ยแบบประชดหน่อยๆอะไรเงี้ยครับก็ ก็เลยแบบว่า อ่าทำการบ้านพอสมควรเหมือนกันสำหรับเพลงนี้ครับก็ใช้เวลาทำประมาณเดือนนึงนะฮะแต่เข้าห้องอัดประมาณสองวัน
เดือนหนึ่ง
ก็ไปแก้ไขใหม่ๆอะไรเงี้ย
อืม แล้วความยากง่ายเพลงนี้กับเพลงก่อนหน้านี้แตกต่างกันเยอะไหม
อ่า ก็แตกต่างนะครับ แต่ว่าอาจจะคนละแนวกัน
อืมซิงซิงเกิลก่อนหน้านี้ชื่อเพลงว่าอะไรนะคะ
เพลงที่แล้วอาจจะแบบ โลกที่ไม่น่าอยู่ครับ
โลกที่ไม่น่าอยู่อ่านะคะแล้วก็
อันนั้นก็จะเป็นอีกอีกลึกๆหน่อยเป็นแนวแบบเนื้อเนื้อเพลงที่เนื้อหาที่แบบ
อีกเวอร์ชันหนึ่งอืม
มันลึก ลึกลงไปนิดนึงแต่ว่า
อืม แต่นี่เป็นป๊อปช้าๆแบบเจ็บปวดเจ็บปวดเน้นอารมณ์เลยทีเดียวใช่ไหม
ใช่ฮะก็ เน้น อ่าเขาเรียกว่าเน้นแบบความรู้สึกของคนกำลังจะถูกทิ้งอะไรเงี้ยฮะ
อื
เน้นได้เยอะเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ขยี้ตรงท่อน
ม
pre-hook ต้องมาซัดตรงฮุกอะไรเงี้ยฮะ
คือต้องบอกว่าคนที่อกหักต้องฟังเพลงนี้
ผมว่าถ้าฟังเพลงนี้ก็คงอิน
จะได้ซ้ำเติมตัวเองใช่ไหม
อินได้ทำเติมได้แต่คนอกหักชอบฟังเพลงอกหักอยู่แล้ว
เฮ้ยแต่ชอบอยู่ท่อนหนึ่งที่มีคำพูดว่าเจ็บวันนี้ก็เหมือนเราตายจากเจ็บกว่านั้นคือฉันยังหายใจเออเหมือนทรมานมากเลยทีเดียว
ผมคิดว่า มันเป็นมันเป็นวลีเด็ดของพี่แม็กเขาครับ
ใช่ไหมเออแบบว่า
ใช่ครับแล้วหลายคนชอบนะครับตอนเนี้ยซึ่งตัวผมเองก็ชอบไหมชอบนะครับ
อืมใช่เนาะ คือแบบพอได้เออได้ฟังแบบเฮ้ย นั่นน่ะสินะเป็นการเปรียบเทียบที่แบบว่าเห็นภาพเลยทีเดียว นะถ้าเราตายจากไปก็ไม่ต้องรู้สึกเจ็บปวดแต่ว่าที่เจ็บปวดกว่านั้นคือยังหายใจอยู่ทุกวันนี้แหละเออ
ใช่ใช่ฮะ
คือตรงนี้เนาะ
ใช่ฮะ
อ่ะ นะคะแล้วก็มาพูดถึง เอ่อเนื้อเพลงที่ออกมาอย่างที่บอกไปว่าสื่อถึงความอกหักความเจ็บปวดรวดร้าวของคนคนหนึ่งตอนนี้ เอ็ม วี ล่ะคะมีออกมาให้ชมกันหรือยัง
เอ็ม วี ยังไม่มีออกมาครับแต่ว่าเราถ่ายทำเสร็จแล้วเรียบร้อย
อืมถ่ายทำเสร็จแล้ว
ครับผมก็ ตอนน่าจะประมาณวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมนี้นะครับก็ จะปล่อยทั่วประเทศเลยสิบเจ็ดสิงหานี้ฮะในรายการสยามเด็กเล่น
อืมสิบเจ็ดสิงหาคมนี้
plus
อ่าฮะ
ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปทางช่อง True Music นะครับผมก็
ก็คือติดตามที่นี่ก่อนเลย
ใช่ก็จะปล่อยที่นี่ที่แรกนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวลงใน
อ่าฮะ
YouTube ด้วยไป Subscribe กันได้นะครับที่ True Fantasia
ค่ะ
ก็ไปกด follow เลยพอมันอัพปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นทันทีเลยว่าเอ้ยมาแล้วนะฮะ เอ็ม วี ตัวใหม่ของเต๋าอะไรเงี้ยครับ
กี่โมงนะคือต้องมีคนแบบว่าจับตารอเลยทีเดียว
ในรายการเนี่ยห้าโมงเย็นเป็นต้นไปครับติดตามได้ในรายการ
ห้าโมงเย็นใช่ไหมคะแฟนๆก็ติดตามอืม
ใช่ครับส่วนใน YouTube น่าจะตามมาประมาณทุ่มสองทุ่มประมาณนี้ฮะ
อือฮึ
ครับ
บอกได้ไหมคะว่าเรื่องราวใน เอ็ม วี เนี่ยเป็นประมาณไหน
ประมาณไหนนะครับก็ อ่าในเนื้อเพลงนะครับมันจะมีคำว่าจมน้ำตายใช่ไหมครับ
อ๋ออือฮะ
ก็เอาหยิบตรงนี้ เป็นกิมมิคมาว่าเนี่ยเราต้องมีฉากในน้ำนะ ก็จะเป็นฉากกุ๊กกิ๊กกันหรือฉากที่โดนทิ้งอะไรเงี้ยหรือว่าฉากที่เราจมน้ำอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งความรู้สึกมันก็จะแบบ ให้อารมณ์แบบจริงๆยิง teaser ออกมาแล้วนะฮะเมื่อวาน
อ๋อ teaser ออกมา แล้วใช่ไหมเออ
teaser เอ็ม วี ใช่ครับประมาณสามสิบวิน่าดู teaser ก็จะอ่าเข้าใจกลิ่นของ
อ่าฮะ
เอ็ม วี แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
คือพอถ้าดู teaser ปุ๊บมันจะอยากติดตามกว่าเดิมปะ <laughs> คือกว่าจะออกให้แฟนๆได้ติดตามเนอะก็ดู
อ่า
teaser ไปก่อนก็แล้วกันนะคะ
ดู teaser ไปก่อนนะวนไปก่อน <laughs> ก็ เป็นเนื้อหาของคู่รักคู่หนึ่งแหละครับที่
อืม
คนใดคนหนึ่งมันเริ่มเบื่อกันแหละแล้วก็
อือฮึ
ไม่ยอมเขาเรียกว่าก็อยู่ด้วยไปไงวันๆน่ะแต่ว่าไม่ได้แบบมีความรู้สึกให้อีกแล้วซึ่งมันเห็นชัดเจน
ก็คือเหมือนรอเวลาประมาณนี้ใช่ไหม
เหมือนรอเวลาที่จะไปครับซึ่งตัวผู้ชายก็จะเห็นชัดเจนว่า
อ่า
อ๋อ มันมันมันรู้สึกได้เองคนเรารู้สึกได้เองแล้วมันมีเซนส์อะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งซึ่งพอมันมีเซนส์มากๆเข้าแล้วพอมันรู้สึกมากๆเข้าเนี่ย มันก็เลยแบบว่า พยายามทำทุกอย่าง
อืม
เสแสร้งทำแบบ ใจดีสู้เสือ
ให้เหมือนเดิมพยายามให้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยเหรอ
พยายามจะให้เขากลับมาให้ได้
อืมอืม
อะไรเงี้ยฮะแต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องติดตามต่อ
ติดตามกันต่อนะเออพูดมาแค่นี้แบบว่าแฟนๆคงจะบอกว่ากรี๊ดกราดมากเลยทีเดียวอยากติดตามเร็วๆแล้วล่ะ
ฮะ มันจะออกประมาณ surreal หน่อยฮะ
อ่าใช่ไหม
แนว surreal มันก็จะแบบว่า จะใช่หรือไม่ใช่อะไรเงี้ย
อืมนะ
มันจะมีเอฟเฟกต์เข้ามาด้วยครับ
ก็เป็นอะไรที่แบบว่าน่าติดตามพอสมควรเลยและนี่คือซิงเกิลล่าสุดจากเต๋านะคะที่ใครๆต่างยอมรับในความสามารถการถ่ายทอดทั้งการแสดงเช่นเดียวกับการร้องเพลงเลยที่ถือได้ว่าเต๋าทำได้ดีทุกครั้งที่ร้องเพลงออกมาด้วยน้ำเสียงแล้วก็อารมณ์เฉพาะในเพลงช้าๆแบบนี้นะคะกับเพลงที่มีชื่อว่าไม่มีความจำเป็นอ่ะช่วงเวลาสำคัญแล้วเดี๋ยวให้เต๋าเนี่ยฝากซิงเกิลฝากติดตามผลงานกันดีกว่าว่าจะติดตามซิงเกิลนี้ความเคลื่อนไหวของเต๋าได้ที่ไหนบ้างหรือว่าดาวน์โหลดเพลงนี้ได้หรือยัง
ครับ
อืม
ได้ครับผมก็ เอาดาวน์โหลดกันเลยแล้วกันนะ
ฮะ
ก็ถ้าใครชอบเพลงนี้นะครับหรือว่าใครอยากจะมีไว้เป็นเจ้าของได้ฟังแล้วเฮ้ยชอบจังเลยก็เข้าไปโหลดได้ในใน iTunes นะครับผมก็ สามารถ search แล้วก็หาซื้อเพลงได้เลยแล้วก็อีกช่องทางนึงก็คือกดดอกจันสี่เก้าสอง สองสี่สี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดโทรออกนะครับผมดอกจันสี่เก้าสองสองสี่สี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดโทรออกนะครับแล้วก็ แล้วก็เขาจะมีให้เลือกเลยครับว่าจะเอาเพลงไหนคือรหัสเนี่ยเป็นรหัสของเต๋าอยู่แล้วก็จะมีเพลง
อ๋อของเต๋าโดยตรงเลยอือฮึ
เพลงของเต๋าด้วยในนั้นแล้วก็อ่าเราสามารถกดได้ว่าจะเอาเพลงอะไรครับผม
คือเลือกได้ทั้งเพลงใหม่แล้วก็เพลงก่อนหน้านี้ด้วย
เพลงก่อนหน้านี้เดี๋ยวไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเอาเข้าไปหรือยังแต่ว่าถ้ามีเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆว่ามีเพลงนี้เข้าไปในใน
อื ม แต่คือเพลงนี้คือดาวน์โหลดได้แล้ว
แต่เพลงนี้ดาวน์โหลดได้เลยครับ
โอเค
ดาวน์โหลดได้เลยเป็นเสียงรอสายก็ได้และที่สำคัญคือสามารถดาวน์โหลดได้ทุกเครือข่าย
อืม ค่ะ
นะครับผมทุกค่ายทุกระบบสามารถดาวน์โหลดได้หมดครับ
ก็คือเจาะลึกถึงแฟนๆทุกเครือข่ายทุกระบบทุกที่เลย
ใช่เมื่อก่อนอาจจะไม่ได้ทุกระบบไงแต่ว่าครั้งนี้ได้ทุกระบบแล้ว
อ่า โอเค
นะฮะครับ
อ่ะทีนี้ฝากซิงเกิลนี้ก่อน
ครับผมก็ฝากซิงเกิลนี้นะฮะ ก็ ไม่มีความจำเป็นครับใครที่กำลังอกหักอยู่หรือว่าต้องการเพลงที่ จะอยู่คู่กับคุณไปตอนเวลาอกหักก็เป็นอีกหนึ่ง choice นะครับผมก็อยากจะให้ฟังกันนะครับไม่มีความจำเป็นครับ
แล้วเราจะสามารถติดตามผลงานของเต๋าได้ทางไหนบ้างคะ
อ๋อใช่ใช่เกือบลืมเกือบลืมเลยฮะ
ลืมเลยใช่ไหม <laughs>
Instagram นะครับผม Twitter หรือว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับผมก็ชื่อเดียวกันเลยนะครับคือเต๋าเพียงพอครับ T A O P H I A N G P H O R ครับผมเต๋าเพียงพอ
อ่าและค่ะและนี่คือเรื่องราวของหนุ่มเต๋ารวมถึงเพลงที่นำมาฝากกันด้วยกับไม่มีความจำเป็นก็ขอให้เพลงนี้ให้ติดชาร์ตแบบนี้
ขอบคุณครับ
เรื่อยๆนะคะแล้วก็มีผลงานทั้งงานละครงานเพลงออกมาให้พวกเราได้ฟังกันต่อเนื่องเลยนะอย่างวันนี้ขอบคุณเต๋าด้วยนะคะที่มีโอกาสเข้ามาพูดคุยใน Fresh ชลบุรี เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า วันนี้นะทำให้เราได้รู้จักเต๋ามากขึ้นแล้วก็หวังว่าโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสมาชลบุรีแวะเข้ามาเยี่ยมเยียนกันบ้าง
ครับผม ได้ครับผมฝากเพลงนี้ด้วยนะครับพี่มิง
นะคะ ไม่มีความจำเป็นนะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเพลงนี้กันเลยกับเพลงที่มีชื่อว่า
ครับ ไม่มีความจำเป็นครับ
วันนี้ขอบคุณเต๋าอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณพี่มิงมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปหานะครับชลบุรี
ครับขอบคุณครับโอเค
<laughs> ครับสวัสดีครับ